สวัสดีค่ะผู้ชมมากินกาแฟด้วยกันเช้าเช้า วันนี้รู้สึกว่าสายแล้วเนาะสายแล้วเนาะ ก็ กินกาแฟด้วยกันค่ะ นี่นะคะ กินกาแฟกับขนมค่ะนี่นะกินกาแฟกับขนมค่ะ มาเร็วมาทานด้วยกันเนาะ อันนี้เค้กแครอทนะคะ วันนั้นที่ลูกสะใภ้ทำช่วยกันทำ มากินกาแฟนั่งดูผัก กินกาแฟนั่งดูผักนะคะนี่ค่ะ กินกาแฟนั่งดูผัก อ้าว ทำไมนี่ หืม นกเขามาจับอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะคุณผู้ชม <laughs> นกเยอะนก มาเต็มเลยค่ะนกเยอะมาก ทำไมดำหืม ดำ ไปเฝ้าอะไรกลับบ้านพี่อ้อพี่เล็กนะ พอเดี๋ยวนี้พี่เล็กเปิดประตูให้มันมันแทบจะไปนอน ไปนอนบ้านเขาทุกวันเลย เพราะนอนบ้านพี่เล็กนะเขาจะมันจะน่าจะอุ่นนะ เมื่อวานเหนื่อยเมื่อวานค่ะเหนื่อยเมื่อวานทำหลายอย่างเมื่อวานทำ ให้ลูกสะใภ้ซื้ออัน ซื้อไอ้ ถั่วเหลืองมาแล้วก็เอามาแช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็เอามาทำ ทำเป็น อันนั้นเนาะ จะเอากากถั่วเหลืองจะมาทำปลาเจนะคะ แล้วก็เราก็ต้องมานั่งปั่น ทั้งวันเลยค่ะเมื่อวานนี้ทั้งวันเลยทำสองอย่างนี้ เต้าหู้สองกิโลนี่ทำทั้งวันเลย ก็พอมันออกมาเป็น น้ำเต้าหู้เราก็ต้มต้มแล้วก็เราก็เอามา เราก็เอาน้ำเต้าหู้มาทำทำเป็นเต้าหู้เนาะเอามาทำเป็นเต้าหู้แล้วเราก็ได้กินด้วยได้ได้ตักออกมาขวดหนึ่ง ก็เมื่อวานนี้กินน้ำเต้าหู้สองแก้วลูกชายก็กินไปแก้วหนึ่งก็เหลือไว้ขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้ว <coughs> ก็เอาวัน ทับเป็นเต้าหู้ได้ ได้ประมาณสักสัก พูด ก็ประมาณสักก็นั่นแหละก็เวลาทำเราทำเต้าหู้นะมันก็จะได้ประมาณสักสองกิโลนั่นแหละ ได้ประมาณสักสองกิโล แล้วก็เราก็เอามาทอด มาตั้งไว้ก่อนเนาะแล้วก็เอาวันกากถั่วเหลืองเอากากมันนะคะเนื้อมันอะเนื้อของถั่วเหลืองเอามาทำ เป็นปลาเจเนาะ <coughs> พอทำเสร็จก็ได้สองซึ้งนะคะได้สองซึ้ง ได้ รู้สึกว่าซึ้งนั้นได้สิบหกชิ้น สิบหกสิบหกก็ก็สามสิบกว่าก็ประมาณสามสิบสองชิ้น ได้ประมาณ มัน ชั้นหนึ่งมันมีสี่ สี่สี่ก้อน สี่ก้อนห้าก้อน อันนั้นมันห้าก้อนเนาะที่ที่ขายนั้นมันห้าก้อน รู้สึกว่าได้ประมาณ ประมาณ อันนั้นมัน <coughs> สิบหกสิบหก ได้เกือบ ก็ประมาณสามสิบห้าชิ้น นะคะ ได้ประมาณสามสิบห้าชิ้นก็เอามา นึ่งเสร็จแล้ว นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาหั่น หั่นเป็นปลาแล้วก็เอาไปทอดทอดแล้วเอาเข้าตู้เย็นไว้นะคะเอาเข้าช่องฟิตไว้ ก็ เมื่อวานก็กินข้าวกับปลาเค็มนะค่ะเมื่อวานกินข้าวกับปลาทอดนะ เราก็เอาไว้ขายให้ลูกค้าเนาะ มันจะง่ายกับการที่เราทำทำทำ เขามาสั่งนี่เราก็ทำส่งเขาได้ง่ายนะคะถ้าเราทำอย่างนี้ก็คือเราจะส่งฟู้ดแพนด้าไม่ทันนะคะถ้าเราทำเอง ค่ะถ้าของแห้งพวกนี้นะเราต้องทำไว้เนาะต้องทำไว้หมด แล้วก็มีแต่อุ่นมีแต่ทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาเวฟมามามาทอดก่อน เนี่ย คือการ จะขายของเนาะมันก็ต้องเตรียมของเนาะไม่งั้นก็จะมีอะไรขายให้ลูกค้าไม่มีเนาะ มันก็ต้องหาของที่ ที่เก็บได้ไว้ได้เนาะ ผู้ชม เดี๋ยวนี้การกินอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ทำเอง มันก็ไม่นานอ่ะคือเราก็ทำเป็นล็อตๆนะก็ไม่นาน ไม่นานแล้วเราก็ทำใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย ไม่นานแต่ ถ้าเป็น ถ้าเป็นที่เราซื้อแช่แข็งของเขาน่ะมันก็เป็นเดือนๆขึ้นไปเนาะ ที่แช่แข็ง นั่นแหละแต่ของเราทำนี่ก็คือแค่อาทิตย์เดียวเนาะ บางอย่างก็แค่อาทิตย์เดียว ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราขายอย่างนี้ก็ มันก็ดีมันก็ดีกับตัวเราก็ไม่เหนื่อยนะคะไม่เหนื่อยมาก แล้วเราก็ทำให้ทัน พวกแก๊ปอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องใช้เวลานะคะเขาจะมาจมอยู่กับเรานานไม่ได้ ถ้าอย่างมากกับอย่างนานก็ยี่สิบนาทีนะคะ เนี่ยวันจันทร์นี่ก็ได้ตัดเคลกับอันนี้นะเขาสั่งไว้หมดแล้วเนาะ เคลนะเขาสั่งหมดแล้ว <coughs> คอสก็ก็ขายได้ละต้นใหญ่ๆ พูดถึงเนาะสภาพอากาศพวกเราก็เนี่ยโพซิปเนี่ย <coughs> โพซิปเนี่ย มันก็เกี่ยวกับอากาศที่ว่าอเมริกาที่ว่า หิมะตกติดลบ เยอะมากนะติดลบบางรัฐติดลบสี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ย สี่สิบห้านาทีเออสี่สิบห้าองศาเนาะ สี่สิบห้าองศาโอ้ยลบ ลองคิดดูดิว่าคนจะตายเยอะแค่ไหน ตายกับความหนาว <coughs> เพราะเรามันบางคนมันมันไม่ใช่แค่ความหนาวเนาะมันก็อาหารการกินด้วยอะไรด้วย คือหลายอย่าง นะคะ มันไม่ใช่ตกวันเดียวแล้วมันจะหายไปทีบางทีมันหลายวันเนาะ คือน้ำแข็งนี่ เป็น เมตรสองเมตรนะคะ น้ำแข็งอ่ะบางคนบ้านเขาปลูกมานั้น แค่รับน้ำหนักได้แค่นี้แต่ว่า พอ น้ำแข็งมัน ตกลงมามากนั้นมันก็ทำให้ที่ตายนั้นก็มันก็ทำให้ ฝ้าข้างบนมันถล่มลงมาทับคนนะคะทับคนค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าส่วนมากอะทางทาง <coughs> ทางประเทศต่างประเทศนะเนาะอเมริกาอะไรเนี่ยบ้านเขาส่วนมากเขาจะมีใต้ดินนะคะเขาจะมีใต้ดิน เขาจะถ้าเขามีใต้ดินเนี่ยมันมันดีอย่างหนึ่งคือ มันปลอดภัยนะคะปลอดภัย ที่เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งเกาะนะมันน่ากลัวมากนะ น่าสงสารเนี่ยเนาะพวกมนุษย์เนาะ น่าสงสารมาก เนี่ย ทางบ้านเราก็ทางภาคใต้ก็ รู้สึกว่าจะฟังข่าวเมื่อวานนี้เขาบอกว่า สึนามิอาจจะมา ใหญ่กว่าเดิมด้วยเขาบอกว่าจะใหญ่กว่าเดิมด้วยแต่มันเป็นสึนามิแม่นะ มันเพราะว่าแผ่นดินไหวทั่วหมดเลยนะคะ เขาก็กด คือคลื่นคลื่นอะไรไม่รู้สเวฟสเวิร์ฟอะไรไม่รู้ ใต้ทะเลนะคะ สมทบอีกนะคะผู้ชม มันเป็นลมสุริยะมาลมสุริยะเนี่ยมันเป็นลมที่เร็วหมุนนะลมสุริยะนี่เป็นลมหมุนนะ ลมหมุน เนี่ยทุกคนถ้าเกิดว่าเนาะมีเน็ตหรือว่ามีอะไรเนี้ยพยายามที่ <coughs> ทุกคนพยายามดูข่าวที่มีประโยชน์นะคะดูข่าวที่มีประโยชน์ อย่าไปดูอะไรที่มัน เล่นแบบไม่มีสาระอะไรเกินไปเนาะเพราะว่า เพราะตอนนี้ข่าวข่าวอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างมันก็ปิดนะคะผู้ชม เรื่องจริงมันก็ปิดเนาะมันก็จะรู้ทางข่าวทางอินเทอร์เน็ตที่ ที่ที่เขาปล่อยข้อมูลที่เป็นจริงขึ้นมานั้น ที่ที่จริงขึ้นมานั้น เขาไม่ได้ออกหมดนะคะเขากลัวเขากลัวในเรื่องของ เขากลัวในเรื่องของการตื่นตระหนกนะคะผู้ชมเราต้องดูข่าวที่ ข้างนอกมั่งนะคะ อย่าไปดูดูของที่ไม่มีสาระมากมายเกินไปนะคะ สิ่งที่บันเทิงเกินไป เราจะรู้ไม่ทัน เราจะรู้ไม่ทันนะผู้ชม เนี่ยเจ๊ฝนที่ที่ที่พูดนี้ก็คือคนเราระมัดระวังสุดๆแล้วถ้าตายก็ไม่เป็นไรนะคะผู้ชม ถ้าเรารู้แล้วอะเนาะมันไม่มีเหตุที่จะมาแก้ไขได้นะคะผู้ชม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เราก็ ต่อเนาะ เราก็ทำต่อนะคะ